ดูดวงกันเลยค่ะ The Hierophant นะคะ Temperance 10 เหรียญนะคะ 5 ไม้เท้า The Hermit นะคะ The Death The Sun นะคะ 2 ไม้เท้านะคะ 8 ไม้เท้า The Fool นะคะ สำหรับความรู้สึกนึกคิดตัวตนของชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะ บางท่านนะคุณอาจจะเป็นช่วงที่อยากจะอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆคนเดียว หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณยังไม่ค่อยอยากจะขยับขยายอะไรมากอะ ในความคิดของคุณน่ะ คุณค่อนข้างรู้สึกอยากจะปลีกวิเวกนะคะ ในบางท่าน หรือไม่ในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ยค่อนข้างอยากจะทำบุญบ่อย บางท่านน่ะคุณค่อนข้างรู้สึกเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ อาจจะด้วยภาระหน้าที่การงาน คุณเลยรู้สึกอยากจะพักผ่อน อยากจะอยู่ เงียบๆคนเดียว อยากจะไปทำบุญ อยากจะไปถือศีลปฏิบัติธรรม อยากจะ ปลีกวิเวกจากโลกที่มีความวุ่นวายนะคะ ในความคิดของคุณ ทางด้านการเงินเนี่ย ในบางท่านนะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ หรือไม่ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องหมุนเงินสักนิดหนึ่งอะ โยกย้ายถ่ายเท ดึงตรงนั้นมาจ่ายตรงนี้ ดึงตรงนี้ไปจ่ายตรงนั้นนะคะ แล้วก็อยากให้ระมัดระวัง เกี่ยวกับ การใช้จ่ายด้วยนะ จะมีเหตุการณ์ที่คุณเนี่ยจะต้องใช้จ่ายเข้ามาแบบกระทันหันน่ะ อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย หรือสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้าน คนในครอบครัวนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินแบบปุบปับฉับพลันในตรงนั้นน่ะ แล้วก็ภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ยยังค่อนข้างมากอยู่นะคะ การเงินในช่วงเวลานี้เรียกว่า ก็พอมีใช้จ่าย แต่ว่าอาจจะมีเหตุการณ์แบบติดขัดได้ มันค่อนข้างฝืดเหมือนกันนะคะ อยากให้พยายามระมัดระวัง ทางด้านการเงินน่ะ ถ้าเซฟได้แบบเหมือนสำรองเอาไว้เผื่อยามฉุกเฉินได้ อยากให้พยายามสำรองเอาไว้สักนิดหนึ่งนะคะ สถานการณ์ต่างๆรอบตัวคุณในช่วงเวลาเนี้ย บางท่านน่ะคุณมีความคิดที่อยากจะพัฒนาต่อยอด หรืออยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรืออยากจะขยับขยายมีความคิดที่อยากจะก้าวหน้ามากกว่านี้นะคะ มีความคิดที่ อยากจะ ประสบความสำเร็จอะ คุณคิดถึงสิ่งที่มีความมั่นคง คิดถึง การทำงานทำเงินที่จะสร้างความมั่นคงให้แก่คุณเนี่ย หรือไม่อีกนัยหนึ่งนะ ในช่วงเวลาเนี้ยแม่หมอมองว่าบางท่านนะคะ คนรอบๆตัวคุณหรือสถานการณ์รอบๆตัวคุณเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นนะ เหมือนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณจะต้องพบเจอต่อจากเนี้ยจะเป็นประสบการณ์ให้กับคุณน่ะให้คุณแบบพัฒนาตัวเองให้คุณมีความสามารถให้คุณมีความเก่งขึ้นน่ะให้คุณเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความสามารถของคุณนะคะ สำหรับใครเนี่ยที่วางแผนนะ อยากจะ ซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือว่าอยากจะซื้อบ้านซื้อรถในช่วงเวลาเนี้ย แม่หมอมองว่าตัวคุณเองเนี่ย ทำได้นะแต่ว่าจะต้องพยายาม จัดสรรปันส่วนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัว อย่าแบบว่า เรายังไม่พร้อมเต็มที่แต่ว่าด้วยความอยากได้อยากมีทำให้เราต้องมี ตรงนั้นน่ะไม่ควรนะคะอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์อะจะต้องใช้เหตุและผลในการตัดสินปัญหาในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหรือว่าในการตัดสินใจในช่วงเวลาเนี้ยห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดเลยนะคะคุณจะต้องคิดไตร่ตรองให้ดีๆอะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี้ยบางท่านนะคุณค่อนข้างมีความเครียด มากๆแม่หมอมองว่าบางท่านเนี่ยเป็นช่วงที่แบบจิตตกได้เลยอะ อย่างที่บอกนะบางท่านอยากจะไปบวชเลยในความคิดตั้งแต่แบบตอนแรกของคุณเลยอะอยากจะแบบไปบวชไปปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวไปอยู่เงียบๆไปใช้สติปัญญาใช้ความคิดไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใคร บางท่านน่ะเป็นช่วงที่ คุณค่อนข้างอาจจะมีภาวะซึมเศร้าได้ง่ายนะบางท่านระมัดระวังช่วงนี้จิตใจค่อนข้างอ่อนแอมากนะคะแม่หมอมองว่า ตัวคุณเองอะอาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องแบบ ปวดหัว อาจจะด้วยปัญหาเรื่องเงินก็เป็นไปได้นะคะ หรือปัญหาการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวเนี่ยทำให้คุณมีความเครียดมากอะ จิตใจของคุณไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ จะแบบว่าหลุดลอยออกไปได้ง่ายหรือว่าแบบบางทีก็ดำดิ่งไปเลย ไม่ค่อยมีความ balance ในอารมณ์ในช่วงเวลาเนี้ย แล้วก็บางทีคุณอาจจะอยากไปพักกายพักใจอยากจะเดินทางไปไกลๆอยากจะไปอยู่ ในที่ที่คุณเนี่ย ใช้ความคิดพักผ่อนไม่อยากจะรับรู้ปัญหาอะไรแล้วอะ ทางด้านความรักนะในดวงคนโสดเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณเขาคนนี้อาจจะเคยเป็นพ่อม่ายหรือว่าเคยมีความสัมพันธ์มีตำหนิมาก่อนน่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่กำลังรอคอยอยู่นะคนโสด เขาคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะ ใจเย็น ค่อนข้างรับฟังปัญหาของคุณได้ หรือเป็นคนที่แบบชอบช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นน่ะ เขาคนนี้จะเป็นที่ปรึกษา ให้กับคุณได้นะคะ สำหรับคนที่อยากมีความรักความสัมพันธ์หรือว่า กำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ย มีโอกาสได้พบเจอแน่นอนนะคะ ความรักในดวงคนมีคู่นะ คนมีคู่ในช่วงเดือนนี้ แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ จะต้องมีการตัดสินใจหรือบางครั้งตัวคุณเองพยายาม balance อารมณ์ของคุณน่ะ ให้มีความมั่นคงนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าความรักสุกงอมแล้วอาจจะมีการแบบอยากจะจดทะเบียน อยากจะมี commitment กันในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ ในบางท่านน่ะช่วงเวลาเนี้ยความรักของคุณเนี่ย ค่อนข้างไปได้ดีเลยทีเดียวนะ ถ้าใครเนี่ย ก่อนหน้านี้มีความไม่เข้าใจกันต่อจากเนี้ยจะแบบมีความปรับความเข้าใจกันได้อะจะหันมาใส่ใจกันมากขึ้น จะมีความเข้าอกเข้าใจกันในคู่รักคนรักมากขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ สุขภาพของคุณนะคะ สุขภาพในช่วงเดือนนี้ระมัดระวังโรคเกี่ยวกับกระดูกนะคะ กระดูกและข้อในช่วงเวลาเนี้ยปวดหลัง บางท่านเนี่ยคุณค่อนข้าง มีอาการปวดหลังมากๆอาจจะต้องถึงขั้นแบบมีการฝังเข็มกันเลยทีเดียวนะคะ บางท่านน่ะ หรือไม่เนี่ยในช่วงเวลานี้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทาง แล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วยนะ สำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ การเดินทางของคุณเนี่ยอาจจะดูแบบเช็ครถให้ดีๆนะ ว่าแบบรถมีปัญหาอะไรไหม จะไปเสียกลางทางไหม จะมีการขัดข้องอะไรไหม ช่วงเวลานี้แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องมีความแบบระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะคะ การงานความสำเร็จของคุณเนี่ย การงานความสำเร็จของคุณจริงๆแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือว่าบางท่านเนี่ย อาจจะเพิ่งเริ่มสตาร์ททำงานที่ใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์แบบเหมือนตกงานมาสักระยะหนึ่งแล้วกำลังรอคอยงาน อยากจะมีงานมีเงิน อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงเวลาเนี้ย แม่หมอมองว่าบางท่านนะคุณอาจจะมีเพื่อน หรือว่าคนรู้จักเนี่ยแนะนำงานดีๆ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ที่จะนำมาซึ่งความ ประสบความสำเร็จอะนำมาซึ่งการเงินการทองให้การเงินของคุณเนี่ยมีความดีขึ้นอะหรือบางท่านเนี่ยงานที่เก่าอะอาจจะได้ผลตอบแทนที่ไม่โอเคคุณรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากจะเป็นอิสระอยากจะเดินออกไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนี่ย บางท่านเนี่ยเร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ บางครั้งอะคุณอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าจะเปลี่ยนแปลงเข้ามาแบบกระทันหันก็เป็นไปได้ บางทีอะตั้งตัวไม่ทันตั้งรับไม่ทันเลยก็เป็นไปได้นะคะสำหรับบางท่านแต่มีแนวโน้มประสบความสำเร็จหรือบางท่านอาจจะมีแนวโน้มแบบ ญาติผู้ใหญ่ ฝากงานหรือว่าเป็นแบ็คช่วยแนะนำงานมีเส้นประมาณนี้นะคะ มาดูว่าไพ่สรุปอยากบอกอยากเตือนหรือว่ามีอะไรแนะนำชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้ไหมนะคะ3ถ้วย1ดาบนะคะ10ถ้วย8ถ้วยนะคะ8ดาบ10ดาบ เด็กถือถ้วยนะคะ สำหรับ3ถ้วยเนี่ยบางท่านนะคะในช่วงเวลานี้แม่หมอมองว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยงมีการเฉลิมฉลองกัน ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างให้ต้องตัดสินใจ แล้วตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะตัดสินใจไม่ได้นะบางทีคุณอาจจะลำบากใจอะ หรือบางครั้งอะคุณอาจจะเจอปัญหาที่คุณนะไม่ได้ก่อหรือปัญหาที่คุณน่ะไม่รู้เรื่องรู้ราวมาก่อนอะแต่คุณจะต้องแบบ โดนรับกับปัญหานั้นนะเต็มๆคือปัญหานั้นนะมันมาตกอยู่ที่คุณนะคะ ในช่วงเวลาเนี้ยแม่หมอมองว่าไม่ว่าคุณเผชิญปัญหาอะไร มากมายสักเท่าไหร่อะ ในบางท่านนะคุณยังมีครอบครัวคุณยังมีเพื่อน ยังมีคนที่ คอยเป็นที่ปรึกษาหรือว่าคนที่จะแบบอยู่ข้างๆคุณได้ในบางครั้งอะคุณค่อนข้างรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวหรือคุณไม่มีใครเลยอะ คุณหันหน้าไปหาใครไม่ได้ ในบางท่านคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในที่ตรงเนี้ยคุณไม่มีความสุขนะในบางท่าน หรือในบางทีคุณอยู่ในครอบครัวหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนเกินนะในบางท่านแม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า บางท่านคุณอาจจะมีภาวะซึมเศร้าอะคุณเลยแบบค่อนข้างมีแบบ ภาวะจิตตกง่ายนะคะมีแบบเหมือนเคมีในสมองเนาะเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราแบบควบคุมไม่ได้แต่มันแบบเกิดขึ้นมาแล้วอะ แต่ไพ่เนี่ยกำลังจะบอกคุณว่าในช่วงเวลาเนี้ย คุณน่ะจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่เด็ดขาดนะ แล้วบางท่านน่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ พบเจอกับใครใหม่ๆในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการเหมือนเคยเป็นครอบครัวกับใครมาก่อน แล้วก็มีการเดินหันหลังจากกันน่ะ มีความเจ็บปวด คุณรู้สึกเจ็บมากกับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นน่ะ แต่แม่หมอมองว่าต่อจากเนี้ยจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้จิตใจของคุณน่ะดีขึ้น หรือจะมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเข้ามาทำให้คุณเนี่ย รู้สึกดีขึ้น จากสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ